เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้เมทริกซ์นะครับขนาด3คูณ3นะครับมากี่ตัวครับ มา3ตัวนะครับก็คือเมทริกซ์ A นะครับเท่ากับตัวนี้นะ เมทริกซ์ B เนี่ยเท่ากับตัวนี้แล้วก็เมทริกซ์ C เนี่ยเท่ากับตัวนี้นะเป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3ทั้งหมดนะครับเขาให้หาอะไรครับเขาให้หาว่าถ้าเมทริกซ์ A เนี่ยบวกกับเมทริกซ์ B แล้วก็ลบมากับเมทริกซ์ C เนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะวิธีทำง่ายๆเลยนะครับนะไม่มีอะไรยากข้อนี้นะครับเราเริ่ม ตั้งเมทริกซ์เลยนะครับจะได้หาผลของมันได้นะ แรกสุดก็ตั้งกรอบเอาไว้นะครับนะเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันยาวขนาดไหนเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเราเอา A ก่อน การที่จะบวกในเมทริกซ์ได้เนี่ยทำไมครับเราต้องบวกตำแหน่งเดียวกันใช่ไหม เอา5บวกอะไรครับในตำแหน่งที่1นะแถวที่1หลักที่1บวกกันนะ ถ้าเป็นลบก็จากบวกก็กลายเป็นลบถูกไหมจาก7ก็กลายเป็นลบ7ถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเราเริ่มเอาตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันนะครับเราเริ่มจากตำแหน่งแรกก่อนนะครับ นะอันแรกเป็นอะไรครับเป็น5บวก1ลบ7ถูกไหมเพราะว่าเอา a บวก b ลบ c ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น5บวก1ลบ7นะครับในตำแหน่งที่2 0บวก5แล้วก็บวก4ถูกไหมไอ้ลบ4ใช่ไหม0บวกนะครับ0บวก5ลบ4นะครับ0บวก5ลบ4นะครับ นะในตำแหน่งที่3อะไรครับ1บวก2ลบ3นะครับแล้วทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ1บวก2ลบ3นะครับเราก็ได้ ในตำแหน่งแถวแรกนะแถวแรกหลักที่1หลักที่2หลักที่3เราได้แล้วนะครับนะ ต่อไปเราทำหลักที่แถวที่2นะแถวที่2หลักที่1ก็คือ2บวก0ลบ0ก็คือ2ถูกไหม อันนี้ไม่ต้องเลยนะ ต่อไป3บวก0ใช่ไหมครับลบ0ก็คือ3ต่อไป7นะครับ7บวก0ลบ0ก็คือ7นะไม่ต้องเสียเวลานะครับอันนี้อะไรครับ0บวก0บวก7นะก็คือ7 2บวก5นะครับแล้วก็ลบ0 2บวก5นะแล้วก็ลบ0ถูกไหม อันนี้อันสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับแถวที่3หลักที่3 0บวก3นะครับแล้วก็ลบกับ2ก็คือ3ลบ2นะ อันนี้เราให้เห็นนะเป็นคนละสีไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับนะเดี๋ยวผมเลื่อนนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถจะหา a บวก b ลบ c ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เท่ากับซะนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ5บวก1เป็น6ใช่ไหมครับลบกับ7เหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบ1ไม่ยากนะอันนี้เป็น2เป็น7นะครับชักลงมาเลยนะครับนะตำแหน่งเดียวกันก็เอาลงมาไว้ที่เดียวกันนะครับ5กับลบ4เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ1ถูกไหม3นะครับเอาไว้ที่เดิมนะครับ2บวก5เป็น7นะครับ อันนี้แหละครับได้เท่าไหร่ อันนี้3ใช่ไหมครับลบกับ3 3 3ลบ3เหลือ0ถูกไหม ด้านนี้นะครับ7นะ ไว้ที่เดิม3ลบ2เหลือ1เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือลบ1 1 0นะครับแล้วก็3 2 7แล้วก็7ลบ7 1เป็นคำตอบของ a บวก b ลบ c นะ เดี๋ยวเรามาดูใน คำถามอันต่อไปนะครับ อันนี้ครับจากโจทย์เดียวกันนะจากโจทย์เดียวกันกับตะกี้นี้นะครับนะเขาให้หา a ลบ b ลบ c นะอันนี้ทำนองเดียวกันเลยแต่ว่า b นั้นมีค่าเป็นลบกับ c มีค่าเป็นลบใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่ยากอะไรนะ เราก็ตั้งเหมือนเดิมนะ ตั้งเลยครับนะ ขีดก็ไม่เคยตรงสักทีนะไม่เป็นไรนะ อันนี้นะครับ a คืออะไรครับเอาตำแหน่งแรกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราเพิ่มความเข้าใจนะครับเอาตำแหน่งแรกก่อนตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันนะตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันเพราะฉะนั้นเริ่มแรกก็คือ5ลบ1นะพอลบ b ใช่ไหม แล้วก็ลบ7ถูกไหมครับ5ลบ1ลบ7ใช่ไหมต่อไปอะไรครับ0ลบ5ลบ4ถูกไหมครับ ลบ5ลบ4นะเพราะว่า0ไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ไหม ต่อไปอะไรครับ1ลบ2ลบ3 1ลบ2ลบ3นะไม่ยากนะครับนะ ก็ปิดวงเล็บเหมือนเดิมนะสีก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ อะไรครับ2ลบ0ลบ0นะก็คือ2ถูกไหมครับ ต่อไป3ตำแหน่งตรงนี้นะครับนะแถวที่2หลักที่2 3 0 0นะครับก็คือ3นะครับ ตำแหน่งที่3แถวที่2หลักที่3นะครับ7 0 0นะครับก็คือ7นะ อันนี้นะครับ0 0 7นะ7ตัวนี้เป็นลบถูกไหมนะฮะ เพราะว่ามันเป็นลบลบ4ถูกไหม ต่อไปอะไรครับ2ลบ5 0 2ลบ5เราก็เขียนเอาไว้จะได้ไม่งง0ลบ3ลบ2ลบ3ลบ2นะครับตอนนี้เราได้ตัวเลขครบแล้วนะครับนะตัวส่วนที่เป็น b กับ c ก็จะมีค่าเป็นลบถูกไหม ถูกไหมครับนะเดี๋ยวเราเลื่อนนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับตอนนี้เราหาคำตอบได้ยัง เราหาคำตอบได้แล้วนะครับนะโดยเราแค่บวกลบธรรมดานะก็ได้คำตอบในตำแหน่งนั้นแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ5กับลบ7กับลบ1ก็เป็นลบ8ใช่ไหมครับลบ8กับ5ก็เหลือเท่าไหร่ครับลบ3ต่อไปครับลบ5กับลบ4ก็เป็นเอามาเครื่องหมายลบเหมือนกันเอามารวมกันก็เป็นลบ9ถูกไหม ลบ3กับลบ2เป็นลบ5นะเอาออกซะ1นะก็เหลือเท่าไหร่ครับ ก็เหลือลบ4นะ2ลบ7ถูกไหมไม่มีตัวอะไรก็ลงมาเลยนะ3ลบ5เอาออกซะ2เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือลบ3นะลบ3กับลบ2ลบ3กับลบ2เหมือนกันนะเอามารวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับเป็นลบ5อันนี้ตัวสุดท้ายนะตรงตัวตรงกลางก็คือ7นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับคำตอบ ออกมาก็คือลบ3ลบ9ลบ4 2 3 7แล้วก็ลบ7ลบ3ลบ5นะครับเป็นคำตอบของ A ลบ B ลบ C นะครับ ตัวหนังสืออาจจะไม่สวยแต่ว่าขอให้เข้าใจว่าตำแหน่งเดียวกันเอามาลบกันนะเอามาบวกลบกันได้นะถ้าตำแหน่งต่างตำแหน่งเอามาทำอะไรกันไม่ได้เลยนะเอาความเข้าใจเป็นหลักนะครับ